มองถึงความคุ้มค่าเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าคุ้มค่ามาก ผม มีแค่คนเดียว เด็กของผมเนี่ยได้รับประสบการณ์จากผมแค่คนเดียว ดังนั้นผมต้อง ใฝ่ที่จะมาหาประสบการณ์ที่แตกต่างจากปัจจุบันที่ผมสอนอยู่นำประสบการณ์เหล่านั้น เพื่อจะมาป้อนให้เด็ก ครูทุกคนหวังว่าเด็ก ของครูเนี่ยจะต้องสอบได้คะแนน NT ที่สูงสูง
ครับ
มันก็เป็น ความสำคัญระดับหนึ่งในการวัด IQ เด็ก แต่ EQ เด็กเนี่ยเขาไม่ได้มองเลย
ครับ
ว่าเขาจะอยู่ในสังคมได้ไหมเขาจะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ไหม ความต่างมันก็เป็นความต่างอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันเข้ากับบริบทของสถานที่พื้นที่ที่เป็นอยู่มากกว่า ผมมองตัวเองว่าผมทำที่นี่ โดยที่ว่า ผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นมืออาชีพแต่ผม พร้อมที่จะทำเต็มที่ ในสิ่งที่ผมทำมุ่งมั่นที่จะทำมุ่งมั่นเพื่อเด็ก มุ่งมั่นที่จะเปิดโอกาสให้เด็กมากกว่าจะเป็นครูมืออาชีพ คนเราทุกคนชอบสบาย แต่ผมกลับคิดว่า ความสบายเนี่ย เราเริ่มเบื่อหน่ายกับมันนะ แล้วมาใหม่กับสิ่งที่พร้อมที่จะ เราไปเผชิญเนี่ยเราพร้อมขนาดไหน ผมก็ตัดสินใจอยู่กับเสาธงที่นี่ ว่า จะต้องอยู่ ให้ได้